สวัสดีครับ มากันแบบสบายๆชิวๆนะครับ ใครอาจจะเคยเห็นเจ้า teaser ของรถคันนี้แล้วบ้างนะครับนะครับ เราก็มีปล่อยมาเป็นระยะระยะในช่วงที่ผมแต่งแล้วก็ใช้งานเจ้ารถคันนี้มาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันอีกนิดนึงนะครับ แล้วฝากบอกเลยคลิปนี้ไม่ยาว คลิปนี้ไม่ยาว อยากให้ดูจนจบนะครับ ผมนะครับอาจจะปล่อยเจ้าคันนี้นะครับ ใครที่อยากครอบครองนะฮะ ใครที่คิดว่าพร้อมนะครับ ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ และอย่าลืมกด subscribe ให้ก่อนนะ แล้วไปดูกันต่อไปชมเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยรถคันนี้ซื้อจากศูนย์นะครับ Honda เป็นรถที่ตัว Honda Thailand เนี่ยนำเข้ามาขายอยู่ในระยะหนึ่งนะครับสนนราคาเริ่มต้นตอนป้ายแดงเนี่ยสองล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทแล้วผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็มีการปรับราคาลงมาครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดกว่าๆนะครับแล้วก็ลงมาประมาณล้านหกผมเนี่ยไปได้เจ้าคันนี้มาเนี่ยตอนปรับราคาลงมาล้านเจ็ดกว่าๆนะครับไม่ได้ซื้อตอนสองล้านสี่มาซื้อตอนล้านเจ็ดกว่าๆตอนนั้นนี่บอกเลยว่าแบบกระแสเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยต่างประเทศนี่ฮือฮามากถือว่าเรียกว่าเป็นสปอร์ตไฮบริดนะเป็นรถไฮบริดที่เป็นมาแนวใหม่ก็คือเขาบอกว่าเป็นสปอร์ตไฮบริดจริงๆแล้วมันก็รูปโฉมเนี่ยสปอร์ตแน่นอนสวยงามนะครับเรี่ยวแรงเนี่ยมีทั้งใช้ทั้งระบบน้ำมันแล้วก็ระบบอของแบตเตอรี่นะครับไปเพิ่มความกระฉับกระเฉงจริงๆมันมีปุ่มอะไรให้เพิ่มความแรงด้วยนะครับซื้อมาเสร็จตอนนั้นเนี่ยเอามาขับอยู่ประมาณสัก สองสาม วันโอ้โหปรากฏว่ามันไม่สะใจผมก็จัดเจ้าคันนี้เซ็ตเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบ AZC ซื้อมาก็เซ็ตเลยน่าจะเป็นรถ CR-Z นะครับเป็นไฮบริดเทอร์โบเนี่ยว่าน่าจะเป็นคันแรกในประเทศไทยน่าจะเป็นคันแรกในประเทศไทยและดีไม่ดีเนี่ยน่าจะเป็น CR-Z คันแรกในโลกด้วยที่เซ็ตเทอร์โบถ้าตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยผมเซ็ตเทอร์โบ CR-Z ก่อนที่ญี่ปุ่นจะทำอีกนะครับคันนี้แรงม้าเนี่ยวัดบน dyno เนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยแรงม้านะครับลงพื้นนะนะครับหลังจากที่เซตเทอร์โบไปแล้วเนี่ยก็มีแรงม้ามากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าแรงบิดเนี่ยจากร้อยกระโดดไปเป็นสองร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับก็ใช้งานมาสักระยะหนึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็มามีเรื่องของกระแสของ Fat Style นะครับ Fat Style เป็นเรื่องของการแต่งรถใส่ล้อจัด fitment นะฮะ แล้วแจ่มจะอยู่เฉยได้ไง คันนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า fitment เนี่ยเบอร์ต้นๆของประเทศนะ อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยตัวเองนะ ค่อนข้างมั่นใจว่า fitment เนี่ยเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับ ล้อที่ใส่ไปในออฟเซ็ตเนี่ยลบนะ ติดลบอลังการงานสร้างมาก ลึกแล้วก็ล้อหลังนี่กว้างถึง สิบจุดห้า นะครับที่ผมใส่เข้าไปในรถคันนี้ หน้าเก้าครึ่งหลัง สิบ ครึ่ง เอส วัน นะครับโอ้โหลายยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ Master เรียกว่าลงตัวมากๆ ช่วงล่างเลยก็เป็น Star Silver Neo Max R ตัวถังเนี่ย ผมก็จัดทรงจัด fitment ใส่เบรก Project Mu เข้าไปนะครับ ลองดูรูปทรงเรียกว่าหนึ่งเนี่ย เตี้ยสดงดถุงนะครับ สไตล์ผมเตี้ยสดงดถุงแล้วก็ต้องขับใช้งานได้แบบอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นอยู่นะครับ เรื่องของความแรงดูเลยออโต้ซิ่งแล้วดันลึกครับ ถ้าใครที่ขับแบบเคยขับ CR-Z นะ จะรู้เลยว่าเดิมๆเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย เดิมๆเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แต่พอเซ็ตเทอร์โบแล้ว feel เนี่ยเปลี่ยนแน่นอนนะฮะ เปลี่ยนแน่นอน ขับสนุกขับดีนะครับ ถ้าจะให้ไล่จริงๆเจ้าคันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างบอกเลยนะ เอาตั้งแต่ข้างหน้าเลยกันชนหน้าเนี่ย Mugen แท้นะครับกันชนหลังเนี่ยเป็นตัว minor ตัวสุดท้ายเขาเรียกว่า rare item หายากมากๆ เพราะ CR-Z บ้านเราเนี่ยจะเป็นตัวธรรมดา ตัว minor เนี่ยจะไม่ได้นำเข้ามาแล้วนะครับกันชนหลังเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นตัว minor change กันชนหน้าเป็น Mugen ชุดแต่ง Mugen สเกิร์ตหน้า Mugen สเกิร์ตหลัง Mugen นะครับหางหลัง Mugen ทุกชิ้นแท้หมดนะครับหายากมากๆ แล้วผมก็มาเสริมชุดแต่งที่เป็นแนวของ AZC นะครับเพิ่มเข้าไปอีกไม่ว่าจะเป็นอ่าลิ้นหน้าเสริมหรือว่าบันไดข้าง side skirt นะครับแล้วแม้กระทั่ง diffuser หลังก็มีการเติมที่เป็นแนวของผมเองเข้าไป เพราะนั้นคันนี้นอกจากแบรนด์นอกแล้วนะ แบรนด์ของผมเองด้วย เครื่องยนต์ก็เป็นอย่างที่บอก AZC Turbo นะครับ AZC Turbo กล่อง Data Tech นะครับ เกวัตก็เป็น Defi เอ วัน แท้ทั้งชุด แล้วก็มีปรับ boost Greddy Profec นะครับ ไป โอ้โห นี่ล้อ สิบแปด กับ CR-Z Hybrid ขึ้นเร็วขนาดนี้ครับ ยังไปได้เรื่อยๆ ครับตัดกันดื้อๆสั้นๆอย่างนี้แหละสวยไหมผมว่าสวยนะนะครับก็คือจริงๆที่เราถ่ายกันมานะครับก็คือเราเคยถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายกันจนจบนะครับครั้งนี้เนี่ยก็เลยรวมๆนะครับไว้เป็นความทรงจำกับเจ้า CR-Z ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรถป้ายแดงที่ผมซื้อคันแรกๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลงรักมันมากนะครับกับเจ้า CR-Z คันนี้นะครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็ยังคง perfect สมบูรณ์แบบแล้วก็ยังคงสวยสดงดงามนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราอาจจะต้องลาจากกันนะฮะเพราะนั้นใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วสนใจกับเจ้า CR-Z คันนี้นะครับ Complete Car จริงๆนะครับผมทั้งซื้อมาทั้งแต่งมากับระยะเวลาในการสร้างสรรค์เจ้าคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแรงกายแรงใจแรงเงินเนี่ยมากพอสมควรนะครับใครสนใจนะฮะอยากจะรับไปดูแลต่อนะครับติดต่อผมมาได้นะครับกับเจ้า CR-Z คันนี้นะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าคิดว่าคุ้มแต่ผมมั่นใจว่าคุ้มเกินคุ้มกับ story นะครับและสิ่งที่ทำลงไป แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับตามนี้นะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับแล้วติดต่อมาทาง ไลน์ แอดนะครับหรือจะทักเข้ามานะครับทางเพจ เจ ดี เอ็ม Good Car ก็ได้นะครับฝากด้วยนะครับใครที่คิดว่าเฟี้ยวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะสุดจริงๆคันนี้เชื่อผมดินะครับถ้าไม่เชื่อวนกลับไปดูอีกรอบนะครับอย่าเพิ่งกรอกรอกรอกันมาถึงตอนทอนท้ายนะฮะกลับไปวนดูครับแล้วจะรู้ว่าหายากมากกับ CR-Z ที่ทำได้เนียนและครบและใช้งานได้แบบ Daily Use แบบนี้นะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย
Fantasies are being transformed into reality by modern science.